สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีคุณูปการอย่างอเนกอนันต์ต่องานศิลปวัฒนธรรมของชาติทุกแขนง ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ ทรงอนุรักษ์ สืบสาน อุปถัมภ์บำรุง และทรงยกย่องเชิดชูบุคลากรด้านศิลปวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์ รัฐบาลในนามปวงชนชาวไทย จึงขอพระราชานุญาต อัญเชิญวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย ตั้งแต่พุทธศักราช 2528 และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระสมัญญา เอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย ในพุทธศักราช 2531 และวิศิษฏ์ศิลปิน ในพุทธศักราช 2546 ด้วยทรงเป็นปราชญ์เมธีผู้รอบรู้ในศิลปวัฒนธรรม ทรงสนพระราชหฤทัยในประวัติศาสตร์และโบราณคดีอย่างยิ่ง เมื่อครั้งทรงดำรงพระฐานะพระอาจารย์วิชาประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงทุ่มเทและทรงตั้งพระราชหฤทัยในการประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ลูกศิษย์ เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโบราณสถาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เพื่อการอนุรักษ์และส่งเสริมให้ประชาชนรัก หวงแหน ภาคภูมิใจในมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ โปรดงานด้านศิลปะ ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์พระราชทานในโอกาสต่างๆ โปรดการถ่ายภาพ ทรงบันทึกภาพทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร หรือทรงเยือนสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดังปรากฏในนิทรรศการมหัศจรรย์พันภาพ ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน และทรงบรรยายเรื่องราวผ่านภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ด้วยพระองค์เอง พระปรีชาสามารถด้านวรรณศิลป์เป็นที่ประจักษ์ ดังบทพระราชนิพนธ์จำนวนมากกว่า 130 เรื่อง ทั้งพระราชนิพนธ์แปล บทกวี วิชาการ และอื่นๆ ทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ปัทมภูษณ ในฐานะทรงพระปรีชาด้านวรรณกรรมจากรัฐบาลอินเดีย เมื่อพุทธศักราช 2560 พระราชทานแนวทางในการบริหารจัดการงานวัฒนธรรม ทั้งด้านการอนุรักษ์ พัฒนา สืบสาน และการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร และทรงเป็นประธานเปิดงานด้านศิลปวัฒนธรรมหลากหลายสาขา อาทิ นิทรรศการวันอนุรักษ์มรดกไทย การแสดงนาฏศิลป์ ดนตรีไทย รวมทั้งงานในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน พุทธศักราช 2563 รัฐบาลและปวงชนชาวไทย ขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ สถิตเป็นพระมิ่งขวัญ ร่มเกล้าชาวประชาตลอดกาลนาน
หนึ่งในสยามทรงพระนามสมเด็จพระเทพ ทรงเป็นศรีแห่งแผ่นดินไทย พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาล พระปรีชาญาณปราดเปรื่องเรืองวิทยา พระเกียรติยศปรากฏเกริกก้องฟ้า พระกรุณาดุจดังทิพย์ชโลมใจ ตามรอยพระบาทพระราชนกชนนี เสด็จไปในทุกที่ ทรงภารกิจยิ่งใหญ่ ล้ำเลิศพระบารมี จักรีเป็นศรีหทัย พระเทพในดวงใจ พ้องไทยพร้อมสดุดี ทรงห่วงใยพสกนิกร ดับความทุกข์ร้อน ลำเค็ญร่มเย็นสุขี สายใจไทย สายใยเมตตาปราณี ดังมหานที ดุจแสงแห่งดวงตะวัน สถิตในหัวใจไทยทั้งชาติ ก้าวพระบาท ณ ที่ใดให้สุขสันต์ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขทุกชีวัน พระมิ่งขวัญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ตามรอยพระบาทพระราชนกชนนี เสด็จไปในทุกที่ ทรงภารกิจยิ่งใหญ่ ล้ำเลิศพระบารมี จักรีเป็นศรีพระทัย พระเทพในดวงใจ พ้องไทยพร้อมสดุดี ทรงห่วงใยพสกนิกร ดับความทุกข์ร้อน ลำเค็ญร่มเย็นสุขี สายใจไทย สายใยเมตตาปราณี ดังมหานที ดุจแสงแห่งดวงตะวัน สถิตในหัวใจไทยทั้งชาติ ก้าวพระบาท ณ ที่ใดให้สุขสันต์ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขทุกชีวัน พระมิ่งขวัญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ